มาดูเรื่องนี้กันค่ะ ไปที่ปราจีนบุรีนะคะ เป็นไวรัลเป็น clip ที่ถูกแชร์กันบนโลกออนไลน์ โดยเฉพาะในโลกของแอปพลิเคชัน TikTok นะคะ คือเป็น clip ที่เรียกเขาบอกว่าอะไรนะ ทีมงานจะมีดนตรีมาหรือเปล่านะคะ อันนี้ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะท่านผู้ชม
ค่ะ
เหมือนหลอนผีซื้อหวยค่ะท่านผู้ชม
เอ๊ะ ผีซื้อหวยยังไงกันคะ
ใช่ เนี่ยให้ไปดู clip กันก่อนนะ เดี๋ยวจะได้เข้าใจกัน นี่คุณลุงท่านนี้เนี่ยเขาก็ถือแผงมานะคุณก้อยอะเหมือนคุยกับใครไหม
ค่ะ อ๋ออืม
ใช่ไหมเหมือนแบบคุยกับใครไหมแต่เรามองแล้วไม่เห็นใครใช่ไหมตรงลูกศรอะ
ใช่ค่ะ
นี่นะคะ
เอ๊ะล้วงกระโปรงกระเป๋าด้วย
ตรงนี้พอเป็นภาพจากกล้องวงจรปิด เหมือนแบบว่าเปิดให้ใครเลือกอ่ะเหมือนเราซื้อลอตเตอรี่อ่ะท่านผู้ชม
ค่ะ
นี่นะคะ อยู่ที่ปราจีนบุรีนะคะ ทีนี้เขาเลยมีการไปตรวจสอบกันไงว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นอะไรยังไงเป็นมุมอับหรือเปล่า หรืออาจจะมีคนอยู่แถวนั้นแต่เรามองไม่เห็นหรือเปล่านี่นะคะ เอาเบอร์ไหนอะไรอย่างนั้นน่ะ แล้วก็ปิดแผงไปนะคะ มีผู้ใช้ TikTok ท่านหนึ่งเนี่ยโพสต์ clip นะคะแล้วมีพ่อค้าลอตเตอรี่จอดจักรยานยนต์อยู่ริมทาง แล้วก็เปิดแผงขายลอตเตอรี่ ลักษณะพูดคุยกับคนที่ซื้อ แต่ว่าภายใน clip เนี่ยเราไม่เห็นว่ามีคนซื้อไงมีแต่พ่อค้า
อืม
แล้วเหมือนลักษณะเป็นการพูดคุยกันนะคะ แล้วพ่อค้าเขาก็เหมือนกับหยิบเงินเข้ากระเป๋าก่อนขับรถจักรยานยนต์ออกไปด้วยนะท่านผู้ชม
ค่ะ
นี่
ใช่ไหมคือ step เหมือนมีคนซื้อขายจริงๆเลยค่ะเหมือนมีลูกค้า
ใช่ บรรยากาศเหมือนเลยเหมือนเลยแล้วมันกลางวันด้วยใช่ไหมนั่น
อืม เออ
กลางวันด้วยล่ะอยู่เหมือนแบบหยิบเงินเห็นไหมท่านผู้ชมเห็นไหม
29 เดือน 6 เวลา 13นาฬิกา50นาที43วินาทีโอ้โหเวลาระบุชัดเจนก็กลางวันแสกๆเลย
ค่ะ แล้วเขาบอกว่าเนี่ยยืนยัน มีตัวตนจริง ทีนี้เนี่ยผู้สื่อข่าวเลยลงพื้นที่นะคะไปติดตามเพราะมันเป็นข่าวโด่งดัง ที่บอกว่ามีพ่อค้าเนี่ยไปยืนขายลอตเตอรี่ริมถนนลักษณะคล้ายกับมีคนเลือกซื้อ
เออ
ทีนี้พอไปตรวจสอบตรงที่พ่อค้าเขาไปขายเนี่ย
จอดอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
อันนี้เขาบอกอะไรนะ
กล้องวงจรปิดอยู่ตรงป้ายใช่ไหมครับ
เหมือนลักษณะ ขายให้ผีอะนะแต่อันนี้ยังพิสูจน์ไม่ได้นะคะ
ค่ะ
เขาก็ให้เจ้าของร้านรับซื้อของเก่าเนี่ยพาไปตรวจหามุมอับของกล้องวงจรปิดปรากฏว่าแถวนั้นมันไม่มีที่อับและลับตานะ
ส่วนกำแพงของเรานี่ก็เปิดเข้าออกไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหม
แล้วก็ไปตรวจสอบร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วร้านก๋วยเตี๋ยวตรงนั้นน่ะชื่อว่า
ยังไงซะก็ ถ้ามีคนจริงๆก็ต้องเห็น
ร้านก๋วยเตี๋ยวผีบอก
อ้าว
นี่นะคะนี่จุดเนี้ยเห็นไหมมันก็ดูไม่ได้ลับตาดูแบบซ่อนคนไม่ได้อะคุณก้อย
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ร้านเนี้ยร้านชื่อร้านก๋วยเตี๋ยวผีบอกเนี่ยเป็นร้านที่อยู่ห่างจากจุดที่คุณลุงขายลอตเตอรี่เนี่ยเขาบอกว่าหลังจากขายลอตเตอรี่เสร็จนะคุณลุงเล่าให้ฟังให้กับ
ยืนยันว่าเข้าออกไม่ได้ไม่มีช่องเนาะ
ลูกค้ารายเนี้ย
ค่ะ
ดิฉันก็เรียกไม่ถูกว่าจะเรียกเป็นยังไงนะคะ แล้วเขาบอกว่าผีสาวเนี่ยก็เดินกลับมาทางร้านก๋วยเตี๋ยวผีบอก ซึ่งบริเวณด้านหลังมีต้นไม้ใหญ่ เป็นประดู่ตั้งตระหง่านอยู่หลังร้านแล้วก็มีสบง
อืม
ผูกล้อมอยู่กับโคนต้นบริเวณโคนต้นไม้ใหญ่นี่ค่ะ
อ่ะ
อุ้ย
คำบอกเล่าของคุณลุงใช่ไหมคะ
ขนลุก ขนลุกขนลุกขนลุก
เออ
แล้วก็อันนี้เลขที่เขาเห็นนะเลขที่เขาเห็นนะไม่รู้ซื้อทันกันหรือเปล่านะ เขาบอกว่าไปเจอธูปที่ทางเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวนำมาจุดแล้วเป็น577 577เมื่อเช้าเห็นในแผงแล้วแต่ไม่ได้ซื้อ577น่ะ
ยังไงคุณเอื้อยังไง
โอ้ ถ้าออก577นี่ฉันขอยาดมเลยนะคุณก้อยนะ
อ่ะ
นี่นะเห็นเป็น577แล้วก็ยังมีตัวเลขเป็นสีขาวปรากฏอยู่บริเวณโคนต้นไม้คาดว่าจะเป็นเชื้อราที่เกาะกับกิ่งไม้แล้วปรากฏเป็นเลข9อีก
มีหลายตัวเลยทีนี้
เป็นเลข 9อีก เด่นชัดด้านข้างของเลข9ก็มีตัวเลขคล้ายกับเลข7นั่นไงล่ะ7กับ9นะคะ7กับ9ก็เลยแบบโอ้โหเขาบอก ขนหัวลุกให้กับผู้สื่อข่าวแล้วก็เจ้าของร้านรับซื้อของเก่าที่เขาเดินไปดูกัน
ค่ะ
นะท่านผู้ชมต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคือเรื่องนี้เขาเล่ามาอย่างนี้จริงๆทีนี้เนี่ยไปสอบถาม คุณหญิงหอมมากเธอเนี่ยเป็นเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวผีบอกเธอบอกว่าก่อนหน้านี้แฟนของเธอพร้อมลูกชายวัย9 ขวบเนี่ยเห็นผู้หญิงใส่ชุดสีขาวยืนอยู่บริเวณโคนต้นไม้ต้นนี้อุ้ยดิฉันขนลุก ถัดจากนั้นมาประมาณ1 เดือนแฟนของเธอเสียชีวิตลงค่ะ แล้วลูกค้าบางคนที่มาทานก๋วยเตี๋ยวที่ร้านก็จะเห็นผู้หญิงที่ใส่ชุดสีขาวปรากฏตัวให้เห็นบ้าง บางคนเขาก็มาขอโชคขอลาภแต่ว่าคุณหญิงเนี่ยส่วนตัวเนี่ยเขาไม่ได้ค่อยเชื่อเรื่องพวกนี้แต่ก็ไม่ได้ลบหลู่แต่หากจะถามว่าค้าขายตรงนี้ดีไหมเขาบอกขายดีมาก แล้วก็ตัวเองไม่เคยบ่นไม่เคยขอแต่เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะ ก็เอาธูป ที่มันเป็นตัวเลขมาจุดครั้งแรกปรากฏว่ามันก็ขึ้น775อ่ะ77มาอีกแล้ว อันนี้เขาก็บอกว่าต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมเพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลจริง
อืม
ๆนะคะ
ค่ะ อ่ะ
<laughs> นี่นะ
ก็
คือ เขาบอกมีเสียงลุงคนที่ซื้อขายกันด้วยใช่ไหมเดี๋ยวให้ไปฟังกันค่ะ
ที่ดู clip วิดีโอแล้วอะที่ว่าคุณลุงยืนขายลอตเตอรี่คนเดียวดิคุณลุงคิดว่าไงบ้างครับ
ผมว่าผมไม่เคยขายคนเดียวนะ ปกติผมจะขายก็ต้องมีคนเรียก นี่แหละ เพราะว่า ถ้าไม่มีคนเรียก ผมจะไม่มีการเปิดขายให้ใคร เพราะว่าผมจะไปของผมไปเรื่อยๆ ไม่มีจุดหมายคือ จะ ตลอนขายเพื่อต้องการให้ลอตเตอรี่มันหมด ก่อนที่จะถึงวันหวยออก เรื่องของเรื่อง
ก็ยืนยันว่าขายให้คนจริงๆมีตัวตนที่ว่ายืนขายในขนาดนั้น
ใช่ ผม มีใช่ใช่
ไม่คิดว่าเป็นเรื่องผีสางนะ
พอตรงนี้ผมก็ ไม่แน่ใจผมไม่มั่นใจ ผมว่า ก็เป็นคนปกติคุยกันรู้เรื่อง ผมก็ไม่คิดว่าเป็นผี
นี่คุณลุงบอกว่าก็เป็นคนนี่แหละคุยกันปกติ แล้วเขาก็ต้องขายให้คือเขาก็ต้องจอดแวะขายให้กับคนอยู่แล้วอะนะ
ค่ะ
ไม่คิดว่าเป็นผีนะตอนแรกที่เห็นแต่เนี่ยเขาบอกว่าเนี่ยก็คุยขายกันปกติ ท่านผู้ชมก็เป็นเรื่องเล่ามาแล้วก็เป็นคลิปบนโลกออนไลน์นะคะอันนี้ต้องใช้วิจารณญาณจริงๆนะ
อืม
นี่
เออคุณผู้ชมได้ตังค์จริงหรือเปล่าคุณเอื้อยเห็นรับตังค์เห็นอะไรกันมาไหมคนก็ดู
ก็ ใช่ก็ลักษณะในคลิปเนี่ยก็คุณลุงเขาก็ยืนยันว่าก็ผมก็แวะขายอ่ะ
อืม
ใช่ไหม
ค่ะก็ว่ากันไปนะคุณผู้ชม
อ่ะเรื่องนี้มัน เดี๋ยวตรวจสอบกันยังไงอ่ะก็มันเป็นความเชื่อเนาะท่านผู้ชมเนาะถามว่า
อ่า
มันก็อาจจะ ไม่ได้เสียหายเสียหลายอะไรหรอกเป็นความเชื่อนะคะถ้าคุณลุงได้ตังค์จริงๆก็ดีไงก็ขายใครก็อยากจะขายของออกอยู่แล้ว
อืม ค่ะ เออก็ต้องไปพิสูจน์กันนะคะก็ความเชื่อค่ะคุณผู้ชม
ใช่ไหม
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube มติชนทีวีเพียงแค่สแกน QR Code ได้เลยครับ